สวยๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้พามาดูบอนสีสวยๆค่ะท่านผู้ชม มาดูเลยหลากหลายค่ะ วันนี้ร้านเจ๊ฟานะคะ อยู่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ตามมาดูกันค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ นี่เขาชื่ออะไรนะพี่
รักจ้ะ
อันนี้พลักษ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คนไหนอยากได้ก็ทักมาเลยนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยพี่
เงากวนอู
อันนี้เงากวนอูนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นนางไหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่นางไหมนะคะสวยๆ แล้วก็นี่เป็น
เงาเหมือนกัน
เงากวนอูค่ะเนี่ย อันนี้เงากวนอูหมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้แม่กุสุมา
อ๋อ อันนี้ตะลาแม่กุสุมาค่ะ ท่านผู้ชม นี่สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่แก้วตัวงามนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นดาวเคียงดินค่ะ ดาวเคียงดินนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น
นกหลงขาว
ฮกหลงขาวนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็จะเป็นอันนี้พระรามค่ะ คนไหนที่ถามหนูบ่อยๆนะ พระรามมีไหมนะเนี่ย ตอนนี้ร้านนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะลาแม่กุสุมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนดำเมจิกค่ะ อันนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะ เนี่ยคนไหนสนใจเนี่ยที่ถามหนูอยู่ว่ามีไหมยอดมงกุฎ เนี่ยมีเลยนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นที่อะไรนะ
อันนี้หนูลืมชื่อมัน
อันเนี้ยเจ้าของร้านเขาลืมชื่อนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นดอนเจดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ดอนเจดี
บ่อเงิน
อันนี้ก็เป็นบ่อเงินนะคะ ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นสวยๆเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ไก่ราชาวดีนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเนี่ย สองต้นเนี่ยไก่ราชาวดีค่ะ ท่านผู้ชม สวยๆ นี่นะคะ ท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวมาดูทางนี้ต่อนะคะ ท่านผู้ชม นี่ อันนี้เป็นฮองเฮานะคะ ท่านผู้ชมค่ะ มีฮองเฮา มี เพชรพันล้านนะคะ เนี่ยท่านผู้ชม นี่เพชรพันล้าน แล้วก็มีสหัสเดชะนะคะ แล้วก็มี อะไรนะ อันนี้ หงสุวรรณนะคะ แล้วก็มีนางไหมนะคะ แล้วก็มีไก่อมรินทร์นี่ ไก่อมรินทร์สวยมากค่ะท่านผู้ชมคะ นี่ก็เป็นไก่ตัวงามนะคะ พี่อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้มะขวานจ้ะ
อ๋อมะขวานรังสรรค์เหรอ เท่าไหร่ต้นนี้
ต้นนี้1,200
อ๋อ นี่มะขวานรังสรรค์นะคะ ต้นนี้1,200สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม อันนี้พี่
มากันค่ะ
อันนี้ม้ากันทกะนะคะอันนี้ไม้เป็นไม้โบราณนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นนางไหมค่ะ นี่ก็เป็นม้ากันทกะเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวไปดูข้างในอีกค่ะท่านผู้ชมตามมาค่ะ นี่อันนี้อย่างงามค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้พี่
น้ำคนงู
อันนี้เงากวนอูค่ะอันนี้สวยงามมาก สวยงามจริงๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นชายชนนะคะเนี่ย ชายชนก็จะเป็นหนุมานอมพระพลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
น่าจะเป็นสอบพิญญานะ
เหรอ อันนี้เจ้าของร้านไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอะไรพี่
อันนี้ฮองเฮา
อันนี้ฮองเฮาค่ะโอ้ยฮองเฮาอย่างงามค่ะคนไหนที่ชอบสีแดงๆนะที่ทักหนูมาว่าสีแดงๆมีอะไรบ้างนี่เลยนะคะท่านผู้ชม นี่เลยฮองเฮาจัดไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้พี่
อันนี้ก็ง้าวเหมือนกันจ้ะ
อันนี้เงากวนอูค่ะท่านผู้ชมสวยงามมากค่ะท่านผู้ชมนี่อันนี้ผีเสื้อชมพูนะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยค่ะ นี่มีอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้สวยมากพี่อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
หอกด่างจ้ะ
อันนี้หอกด่างค่ะท่านผู้ชมนี่สวยมากดูดิ อันนี้ม้ากันทกะนะคะ ม้ากันทกะค่ะสวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็น
ก็รักเหมือนกันจ้ะตัวนี้
อันนี้พระลักษณ์ค่ะอันนี้พระลักษณ์แบบเก่าเหรอพี่ หรือยังไงอะ
มาแบบเดียวกันกับต้นนั้นแหละมาพร้อมกัน
อ๋ออันนี้พระลักษณ์นะคะ นี่แล้วก็มีสหัสเดชะนะคะคนไหนที่ถามขยันเที่ยวชาแนล ว่ามีสหัสเดชะไหมนี่เลยร้านนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่อันนี้อะไร
อันนี้พระอะไรนะลืมชื่ออีกแล้ว
พระนารายณ์
เอาพระนารายณ์
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะพระนารายณ์สวยงามจริงๆเลยดูดิอันนี้ก็จะเป็นพี่
หงสุวรรณ
หงสุวรรณค่ะนี่สวยๆเลยนี่หงสุวรรณเหมือนกันหงสุวรรณเนี่ยก้านกระดูกของเขาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมของเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ
อันนี้หงเหินที่หนูลืม
อ๋อเหรออ่ะ
เอออันนั้นน่ะเนี่ย อันนั้นหงสุวรรณนี่หงเหิน
อ๋ออันนี้เขาบอกว่าหงเหินนะก้านกระดูกเขาขาวนะคะแต่ถ้าเป็นหงสุวรรณก้านกระดูกตรงนี้เขาจะเป็นสีชมพูนะคะท่านผู้ชมนี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะ นี่ คนไหนอยากได้นะคะเนี่ยถามมาบ่อยๆว่ามีไหมนี่นะคะไก่ทองประเสริฐค่ะเนี่ยต้นเนี้ย สวยๆเลยกำลังกัดสีเลยค่ะฮาร์ปด้วยนะคะเนี่ย ไก่ทองประเสริฐนะคะอยากได้ทักมาเลยนะคะเดี๋ยวหนูทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะ สวยๆเลยจ้า นี่แล้วก็มีอีกเนาะนี่สวยๆเลย นี่มีฮกหลงค่ะอย่างงามเลยอันนี้ฮกหลงอันนี้ก็ฮกหลงเหมือนกันนะคะ นี่ใครอยากได้เป็นอันนี้ฮกหลงหมดเลยเหรอพี่
จ้ะ
อันนี้นะใครอยากได้เป็นเบบีนะฮกหลงนะเนี่ย หมดเลยนะคะเนี่ยกระถางเนี่ยใช่หมดเลยนะคะเนี่ย เป็นเบบีนะคะเป็นกระถางเลยเนี่ยเยอะเลยค่ะเนี่ย นี่สวยๆเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น พญาเสวตนะคะ พญาเสวตค่ะอันนี้ก็จะเป็น แม่พันธุ์ของกวนอิมนะคะอันนี้เป็นแม่พันธุ์ของเขานะคะ สวยจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ก็จะมีอันนี้เป็นห
หงเหิน
งเหิน อันนี้ก็เป็นหงเหินนะคะท่านผู้ชม นี่สวยๆเลย
อันนี้อีเหนา
นี้อีเหนาคนไหนที่ถามขยันเที่ยวชาแนลบ่อยๆว่ามีอีเหนาไหมร้านนี้เขามีนะคะทักเขาได้นะนี่พอเขาแก่มาเขาก็จะกัดสีเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่สวยๆเลยอีเหนาค่ะเนี่ย จ้ะ
สุด
อันนี้เขาชื่อว่าพระพันวษานะคะ เขาเจ้าของเขาฉีดยาไว้นะคะ พ่นยากันเชื้อราไว้มันก็เลยใบขาวๆจริงๆแล้วเขาสวยกว่านี้นะคะท่านผู้ชมคะ นี่เขาก็จะสวยๆกว่านี้เขามีหลายใบนะเนี่ยเขาแทงหน่อมาอีกหน่อหนึ่งแล้วนะเนี่ย เขาแทงหลอดมาอีกหลอดหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชมคนไหนอยากได้ก็ทักถามพี่เขาได้นะคะนี่เดี๋ยวหนูทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะคะ นี่ แล้วมีนกกระทาด้วยนะคนไหนถามหนูว่า มีนกกระทาไหมสาวน้อยปะแป้งไหมร้านนี้เลยค่ะ นี่ร้านนี้เขามีทุกอย่างนะอันนี้สาวน้อยปะแป้ง สาวน้อยปะแป้งค่ะเนี่ย แล้วก็อันนี้นกกระทานะคะเนี่ยทักถามพี่เขาได้จ้ะ นกกระทา นี่นะคะ นี่นะคะคนไหนถามนกกระทามีหรือเปล่าสาวน้อยปะแป้งมีไหมเนี่ยพี่เขามีเป็นดงเลยนะคะท่านผู้ชม นี่เขามีเป็นดงเลยค่ะนกกระทา อันนี้สวยๆเนี่ยดูดิอันเนี้ย
แก้วสารพัดนึก
แก้วสารพัดนึกอันเนี้ยตัวเมียเนาะ
จ้ะ
ถ้าเป็นใบเรียวแบบนี้เขาจะเป็นตัวเมียค่ะแต่ถ้าเป็นใบหยักๆเขาจะเป็นตัวผู้นะท่านผู้ชม อันเนี้ยสาวน้อยปะแป้งสวยค่ะท่านผู้ชม ดูดิสาวน้อยปะแป้งนี่มาดูอีเหนาอีเหนากำลังกัดสีเลยงามเลยค่ะท่านผู้ชม สวยๆเลย นี่ผีเสื้อสีชมพูก็มีเนี่ยเห็นป่ะล่ะเนี่ย นี่ค่ะท่านผู้ชมอันเนี้ยเจ้าของเขานะไม่รู้จักชื่อนะฮะ คนไหนที่รู้จักชื่อนะทักมาบอกหนูในช่องแสดงความคิดเห็นหน่อยนะเขาเรียกว่า บอนอะไรนะคะเพราะว่ามีลูกค้าน่ะเขาเอามาแลกกับเจ้าของร้านนะคะลูกค้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าชื่ออะไรเจ้าของร้านก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรนะคะใครรู้ที่มารู้ชื่อเขาบอกหนูด้วยนะ <laughs> หนูจะได้มาบอกเจ้าของร้านเขานะคะว่าเขาชื่ออะไรนะต้นนี้แต่สวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ต้นนี้ก็ขายนะ
สวยนะ ก็หลังจากที่เราพามาดูบอนสวยๆแล้วนะคะถ้าคนไหนสนใจนะคะก็โทรมาสอบถามพี่เขาได้นะคะเดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ตรงหัวคลิปนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยนะคะช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะสำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ